Welcome to Interesting Facts 1000 Facts Channel หากถูกใจคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ
อุกกาบาตคือวัตถุจากอวกาศที่รอดพ้นจากการเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศของโลก และตกลงสู่พื้นผิวโลก วัตถุเหล่านี้เริ่มต้นจากการเป็นเศษซากของดาวเคราะห์น้อย หรือดาวหางที่แตกหักออกมาจากวงโคจรของมันในระบบสุริยะ และเดินทางในอวกาศก่อนที่จะถูกแรงโน้มถ่วงของโลกดึงดูด กระบวนการก่อนที่อุกกาบาตจะตกลงถึงพื้นโลกแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอน ดาวตกเมื่อเศษวัตถุในอวกาศเหล่านี้เข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลก มันจะถูกแรงเสียดทาน จากอากาศที่หนาแน่นกว่าในอวกาศเผาไหม้ทำให้เกิดแสงสว่างบนท้องฟ้าเหตุการณ์นี้เรียกว่า ดาวตก หรือ ลูกไฟ อุกกาบาตหากวัตถุที่เข้าสู่ชั้นบรรยากาศมีขนาดใหญ่พอ มันจะไม่เผาไหม้จนหมดและชิ้นส่วนของมันจะตกถึงพื้นโลกนี่คือ อุกกาบาต ดาวเคราะห์น้อยวัตถุที่มีขนาดใหญ่ ในอวกาศที่ไม่ได้เข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลก แต่ยังคงโคจรรอบดวงอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวเคราะห์น้อย ประเภทของอุกกาบาต อุกกาบาตหินอุกกาบาตประเภทนี้มีองค์ประกอบหลักเป็นซิลิเกต และแบ่งย่อยเป็นสองประเภท คอนดริตมีลักษณะเป็นเม็ดเล็ก ๆ ที่เรียกว่าคอนดรู เอคอนดริตไม่มีเม็ดคอนดรูลักษณะคล้ายหินภูเขาไฟ อุกกาบาตเหล็กมีองค์ประกอบหลักเป็นเหล็ก และนิกเกิลมีลักษณะเป็นโลหะหนัก อุกกาบาตเหล็กหินประกอบด้วยทั้งหินและโลหะผสมกันมักพบเป็นชั้นๆ ขนาดและผลกระทบของอุกกาบาต อุกกาบาตสามารถมีขนาดได้ตั้งแต่ขนาดเล็กเท่าเม็ดทราย จนถึงขนาดใหญ่เท่าภูเขาขนาด และพลังงานที่เกิดจากการชนของมันสามารถทำให้เกิดหลุมอุกกาบาตบนพื้นผิวโลก หากขนาดใหญ่พอ ผลกระทบจากการชนของอุกกาบาตสามารถทำลายพื้นที่กว้างใหญ่ และส่งผลต่อสภาพอากาศทั่วโลกได้เช่น เหตุการณ์การชนของอุกกาบาตในยุคที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศทั่วโลก หลุมอุกกาบาตที่มีชื่อเสียง หลุมอุกกาบาตชิกสลับที่เม็กซิโก ซึ่งเชื่อกันว่าทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เมื่อประมาณ 66 ล้านปีที่แล้ว หลุมอุกกาบาตบารินเจอร์หรือหลุมอุกกาบาตแอริโซนาในสหรัฐอเมริกา อุกกาบาตมีความสำคัญทางวิทยาศาสตร์ เพราะพวกมันสามารถบอกข้อมูลเกี่ยวกับต้นกำเนิดของระบบสุริยะและประวัติของดาวเคราะห์